สวัสดีครับ Pitt Dad Style ครับ เดี๋ยวนี้เรามาปลูกต้นหอมหน้าฝนกันครับ ปกติเนี่ยหัวหอมหรือต้นหอมเนี่ยเขาจะปลูกกันหลังฝนนะครับ หน้าหนาว เพราะว่า ต้นหอมเนี่ยมันจะเน่าง่าย ตัวหัวมันจะเน่าง่าย เพราะว่า พอมันฝนตกแล้วน้ำมันขังเนี่ย หัวหอมมันจะเน่า พอหัวหอมมันเน่าปุ๊บเนี่ย มันก็ตายนะครับ เขาก็เลยปลูกหลังฝนตกหน้าหนาวสัก สามสี่ เดือน ก็จะเก็บหัวหอมได้ละ มันก็มีวิธีการที่ที่ทำให้หัวไม่เน่าคือว่าเราจะต้องรองทรายรอไว้ เพื่อให้หัวเขาเนี่ยไม่ถูกน้ำแช่นะครับ เขาเราก็จะสามารถปลูกหัวหอมได้ ทีนี้เราปลูกกันเนี่ยส่วนมากก็ปลูกเพื่อกินใบนะครับ กินต้นหอมนะฮะสำหรับบ้านผมนะฮะ ตรงหัวหอมเนี่ยเดี๋ยวรอหน้าหนาวนี้จะปลูกแน่นอน โอเค ที่ไหนๆเราปลูกด้วยวิธีการรองทรายแล้วเนี่ย เราก็ทำให้มันเป็นไม้ประดับไปด้วยก็ได้ มันก็มีความสวยงามของมันอยู่นะครับแต่พอเราลองทรายแล้วมีความสวยงามได้เหมือนเรา ปลูกพวกไม้หัวเหมือนพวกบัวบกโขดได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดเราเลือกกระถางดีๆหน่อย มันก็ดูสวยดีนะ หรือว่าเราจะแบบเลี้ยงเพื่อแบบว่าให้เห็นรากมัน ในโหลแก้วก็สวยได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็จะดูระดับน้ำที่มันขังได้เพื่อไม่ให้น้ำขังแล้วมันก็จะได้ไม่เน่านะครับ นี่นะฮะ หรือจะเลี้ยงในกระถางธรรมดาหรือว่าขวดแก้วพลาสติก ขวดแก้วพลาสติก ขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้ก็ดีนะครับ เราจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเตรียมดินในการปลูกกันนะครับ แล้วก็วิธีการทำยังไงให้หอมมันงอกเร็วงอกชัวร์ๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดินที่ใช้ผสมนะครับ ผมก็จะใช้ ดินจากกระถางต้นไม้เก่าเนี่ยหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำแล้วหนึ่งส่วนนะครับ ขุยมะพร้าวนี่ต้องแช่น้ำนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีเทนนิน ซึ่งเป็นสารยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับ จากนั้นผมก็ใส่ปุ๋ยอีกหนึ่งส่วน ปุ๋ยนี่ จะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้ปุ๋ยขี้วัวก็ได้ นี่ผมใช้มูลไส้เดือนนะครับ เพราะว่าเลี้ยงไส้เดือน เราก็ใช้แค่สามอย่างนี้นะครับ แล้วคลุกเคล้ากันไปครับ ขั้นตอนในการเตรียมหัวหอมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราก็เลือกหัวหอมมาที่เราจะปลูกนั่นแหละฮะ แล้วเราก็บีไอ้เปลือกนี้ออก นะครับ ที่นี่จะปลูกแบบ คู่ก็ได้ หรือจะปลูกแบบแยกก็ได้ นะครับ พอเราบีเปลือกออกแล้วเนี่ย ให้เราตัดด้านบนเขาออก ใช้มีดก็ได้ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ อันนี้เราแยกเป็นแบบกลีบๆนะ การตัดอันนี้ออกเนี่ยเพื่อให้เขาอะงอกขึ้นมาได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็งอกได้ชัวร์ขึ้นนะครับ แล้วก็เราเจออันไหนที่มันงอกอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะ ผมเป็นผมผมก็จะปล่อยเขาเลย ผมจะไม่ตัดหัวละเพราะเขางอกขึ้นมาอยู่แล้ว นี่นะครับ อันนี้ลองปลูกแบบทั้งก้อนนี้สามอันดูก็ได้เนาะ โอเค ภาชนะที่ใช้สำหรับปลูกวันนี้นะครับ ผมก็จะใช้อันที่เป็น reuse นะครับ พลาสติกเหลือใช้ เอามาเจาะรูด้านล่าง อันนี้เคยปลูกต้นไม้ไปก่อนแล้วนะฮะ รื้อออกมา เอามาใช้นะครับ และอีกอันนึงผมอยากจะลองเป็นแบบ ถ้วยสวยๆบ้าง เป็นชามกระเบื้องที่เจาะรูไว้นะฮะ ผมสอนวิธีการเจาะด้วย ไขควงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาใช้สิ่งนี้นั่นแหละ เอามาปลูกต้นไม้กัน ขั้นแรกเราก็มาใส่ดินที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ปั๊บ จากนั้นผมก็จะเอา ทรายโรยด้านบนครับ หรือว่าจะใช้ หินสวยงามก็ได้ ดินภูเขาไฟก็ได้ ดินญี่ปุ่นก็ได้ หรือแกลบดำก็ได้นะครับ คือเราต้องการแค่ ให้ด้านผิวดินเนี่ยมันไม่มีน้ำขังนะครับ ก็เลยใช้วัสดุที่ น้ำไหลได้ดีนะครับ แค่นี้ปุ๊บ ถ้าอยากสวยกว่านี้ก็ล่อนทรายซะหน่อยนะครับ มันก็จะได้เป็นเม็ดขนาดเท่ากัน อันนี้แบบง่ายๆ แค่นี้ตัวหัวมันก็ไม่ไม่ชื้นมากไม่เปียกมากมันก็ไม่เน่าครับ ครับผม จากนั้นเราก็มาปลูกกันเลยครับ ไม่มีอะไรซีเรียสเลยครับ แค่หั่นด้านล่างปักลงไปก็พอ อย่าเอาด้านหัวมันปักลงไป เราหั่นไว้แล้ว นะครับ ปักไปได้เลย อันนี้ก็ปักไปเลย แบบเป็นกอกอบ้างอ่า หมดแล้ว จากนั้นก็รดน้ำก็เป็นอันเสร็จครับผม เสร็จแล้ว เราก็จะได้ต้นหอมที่ไม่เน่านะฮะ แล้วก็เป็นไม้ประดับให้ด้วย Pitt Dad Style ครับ สวัสดีครับ